สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่เมือง Sønderborg นะคะ Hello everyone, now I am in Sønderborg City. Today I will show you Sønderborg City. Today they have a international market. วันนี้นะคะ เมือง Sønderborg เขามีตลาดค่ะเขาเรียกว่าตลาด international นะคะ เขาขายของขายอาหารต่างๆ ร้านนี้ก็จะขายเป็นเครื่องประดับค่ะ มีนาฬิกา มีช้อน คนเยอะค่ะวันนี้ โอ้ คนเยอะมากเลย They have a lot people. They have also music here. มีดนตรีด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีร้านขายไส้กรอก They sell sausage sausage นี่เดี๋ยวจะพาไปดูตรงโน้น ตรงนู้นขายอะไรนะ มีคนมาขายสตรอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวไปดูว่าเขาขายสตรอเบอรี่เท่าไหร่นี่เดี๋ยวสตรอเบอรี่หนึ่งแพ็ค30 สองแพ็ค50สตรอเบอรี่น่ากิน อันนี้เขาจะเก็บมาจากสวนสดๆนะ มาขายไส้กรอกย่างน่ากินมาก มาดูตรงนี้ ตรงนี้ขายไอศครีม Here they sell ไอศครีม coconut ขนมมะพร้าว ชิ้นละ25ตรงนี้ขายตะกร้าสวยงาม ขายตะกร้าน่ารักมีสีชมพูด้วย แล้วนี่ขายอะไรเฮ้ยมีรถลากด้วย โอ้ไปไม่ทันอยากไปดูรถลาก เดี๋ยวมาดูตรงนี้ขายอะไรกัน
Jamen, det er både krydderier og honning og saft.
อันนี้ก็ขายเครื่องประดับ เดี๋ยวมาชมอันนี้ Can try, I want to try. อะไรมะกอก อืม อืมอืมอร่อย อืม นี่คืออะไรเรามาดู และตรงนี้ก็จะเป็นจุดถนนคนเดิน ของเมือง Sønderborg นะคะ Here is Walk Street Sønderborg สวยอะ นี่อะไร Honey Shop ร้านขายน้ำผึ้ง ขายน้ำผึ้ง อันนี้อะไร อันนี้ขาย snack shop Have snack shop 100 กรัม 39 100 กรัม 39 โครน 100 กรัม 39 โครน เนี่ย sausage ขายของ วันนี้ Sønderborg คึกคืน คนเยอะ ร้านนี้ก็ขายขนม เนี่ย they sell ช็อกโกแลต แล้ว คนเยอะมากๆ Here is main street walk street นะคะ Downtown Sønderborg City ว้าวน่ารักจัง มีคนทำลูกโป่งแจกเด็กๆ คลิปนี้ <laughs> เราจะลองพูดภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่านานแล้วเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ So long time I not speak English because I speak Danish. อันนี้ร้านขนมแห้งอ๋อโอเค I can try. Good, thank you. อร่อย สามารถมาเดินเล่นแล้วก็ลองชิมขนมกันได้นะคะเพื่อนๆ You can come to walk and try some snack. See, hello people. Here they have popular ice cream shop. Oh, only 199 no, 399. Wow, they a lot discount 70%. ร้านนี้ขายชีส Here they sell cheese. Have a lot of cheese, I think, for Italy. From, yes, from Italy. Oh, อันนี้ขนมนี่น่ากินจัง 100 กรัม 45 โครน 100 กรัม 45 โครน น่ากิน
Just gluten. But it doesn't matter because
อันนี้ช็อกโกแลตต่างๆ น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้100 กรัม 55 100 กรัม ไฟ 55 ภาษาอังกฤษอะไร 55 โอ้ย ลืม I forget a lot English. A lot of sauce here. คนเขาส่องกระจกดูอะไรกันร้านอะไร What they looking for? Oh, here is fish shop. <laughs>
Du har masser af kigger.
ร้านปลา นี่อะไรเอ่ย นี่ก็ขายจาน ขายหนังสือ ขายหมวก นี่เรามาดูร้านนี้ร้านชีสโอ้ นะคะ a lot of cheese มีคนสมใจว่าเราใช้ ฮัลโหล
Very welcome to
Good.
Pesto from Italia.
Oh, from Italian. Wow.
For you, lady. Have a taste.
Thank you. Really good.
My God.
Good.
Will you make me famous, madam?
Hmm?
Will you make me famous?
What famous?
You make me famous with the video?
Yes.
That's good.
<laughs> Good. Thank you. อันนี้พ่อค้าน่ารัก แต่ก็พูดภาษาอังกฤษมาเราก็ฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง อันนี้น้ำปั่น น้ำปั่นน่ากินตอนนี้ขายพาสต้า พาสต้าต่างๆ โอ้ยพาสต้าน่ากินมากๆ จานละ100พาสต้าก็ 100 105 โครน and here คันนี้ค่ะ Look good. อันนี้ fish and chip fish and chip จานละ120 fish and chip 120 โครน Look good. They have also beer, fish and chip and beer. So the one เบียร์หนึ่งแก้ว50 บาท one beer 50 บาท 50 โครนโค้กเป๊ปซี่20เดี๋ยวกันนะ โซนด้านหลังนี้ก็จะเป็นโซนให้นั่งทานนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายอันนี้ก็คือขนมร้านขายขนมเนี่ยพิซซ่า นี่พิซซ่า อันนี้ใส่โซดาแวนโอ้อันนี้มี อยากจะให้ดูว่าขายไส้กรอกค่ะ XXL อันละ50 บาท 50 โครน sausage XXL 50 โครนดูแล้วน่ากินไหมเอ่ย นี่ไส้กรอกน่ากินน่าจะลองกินร้านนี้นะอันนี้ขายเบียร์เบียร์สด อันนี้ขายกาแฟ กาแฟครัวซอง coffee and croissant ครัวซอง40 บาท 40 โครน coffee 30 โครนนี่ ขายกระเป๋า ผ้าปูโต๊ะ It's very nice อันนี้ก็คือ soap soap หอม แล้วก็ soap ไปกันต่อ มาชมว่าร้านนี้ขายอะไรร้านนี้ขายนาฬิกาขายเครื่องประดับ ว้าว ไปกันต่อค่ะ แต่จริงๆแล้วอยากชิมขนมร้านนี้อยู่นะ คิดว่าชิ้นหนึ่งประมาณ39 กรัม เมื่อกี้ ถ่ายวิดีโอเปิดมา สรุปแล้ว เราไม่ได้เปลี่ยนโหมด ว้าวขายชุดว่ายน้ำด้วยอ่ะ ชุดว่ายน้ำชุดชั้นใน โอ้ อันนี้คือ ร้านขายแว่น มีอะไรเนี่ยซุปเปอร์คาร์เหรอคะ มีร้านขายรถมาขายด้วย สงสัยเราต้องเดินไปทางโน้นใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เรากด ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าเรากดผิดโหมด เรานึกว่าเรากด360องศาแล้ว ตรงนี้มีขายเบียร์ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหน้าอำเภอนะคะ แถวนี้ก็จะมีร้านนั่งกินนั่งดื่มเต็มไปหมดนะคะหน้าอำเภอเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าอำเภอ นี่ก็คือร้อยโหดร้อยโหดหน้าอำเภอเมือง Sønderborg นี่ก็คือสัญลักษณ์ของเมือง Sønderborg นะคะ กลางใจเมืองก็ ตรงนี้จะเป็นที่ว่าการอำเภอเมือง Sønderborg ค่ะ ตรงนี้ มีของเล่นมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะเพื่อนๆ เหมือนอะไรนะไลฟ์พาร์ค นี่เด็กๆมาเล่น bungee jump ว้าว super cool It's good. Yeah. But it เท่าไหร่เอ่ย bungee jump 50 บาท ได้ 50 โครน อันนี้ร้านขายอะไร Here is popcorn shop, ice cream and popcorn shop ขายไอศครีมแล้วก็ป๊อปคอร์นมีรถทหารด้วยจ้ะ อันนี้คืออะไรขายโทรศัพท์ ขายหมวก ขาย กระเป๋าเสื้อผ้า เฮ้ย ตัวละ100ตรงนี้ก็จะเป็นห้างนะคะ อันนั้นขายอะไรอะ บัฟเฟอร์ ใช่ไหม ขายขนม อันนี้จะเป็นห้างซุปเปอร์ center ห้างใหญ่ของเมือง Sønderborg นะคะ นี่มีอะไรมีที่ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นต่อกันที่ริมทะเลอ๋อขาย crab อันละ45 โครน เดินเล่นกันต่อนะคะ เสียงมีเสียงวงดนตรี
Skal du også?
ใช่ค่ะ กำลังจะเดินหลบเสียงดนตรี เสียงดนตรีอันนี้ มันมีลิขสิทธิ์นะจ๊ะ
Ja, hvad skal vi nu?
Man kan få popcorn.
Hvis nu var der var en af jer, der var syg, og jeg skulle
มีป๊อปคอร์นด้วยป๊อปคอร์น gratis ฮัลโหล
Så kom den næste her. Værsgo.
ไออิน Tak. Mange tak. ไอ้ป๊อปคอร์น ขายอะไรอ่ะ
Og så den anden.
Så der druknede de i regn. Var det ikke?
สายนี้น่ารักดี เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเดินเล่นริมชายทะเล เอา ตรงนี้ก็คือร้านขายของที่อยู่ริมทะเล นี่ก็คือสะพานเชื่อมเกาะ Here is อะไรนะ Sønderborg Marina ตรงนี้ก็เป็นที่จอดเรือนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมือง Sønderborg ค่ะ If you come by skiff, you can parking here. แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยค่ะ น่านั่งมากๆ สามารถนั่งจิบเบียร์จิบไวน์ริมท่าเรือตรงนี้ อากาศดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นร้านไอศครีมที่ popular มากของเมือง Sønderborg นะคะ Here they have ice cream shop, very favorite in Sønderborg.
โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอนั่งชมวิวชมคน ผู้คนเดินไปมา วันนี้คนเยอะมากๆเลย นั่งพักสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน แถวตลาดตรงโน้นสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ